เสร็จแล้วนะ พร้อมขายเรียบร้อยนะครับสำหรับ City ตัว turbo นะหลังจากที่เข้ามาผ่านกระบวนการเรื่องของการทำความสะอาดขัดสีนะครับคันนี้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เก็บสีอะไร เพราะว่ามาสภาพโอเคเลยสวยแล้วนะครับก็จะมีการล้างคาสปานิดหน่อยนะครับแล้วก็เอามาตั้งตั้งจอดได้เลยนะตัวนี้ก็จะเป็น ปีโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจด สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นตัว City หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ นั่นแหละแล้วก็มี turbo เพื่อเอามาเขาเรียกว่าเร่งอัตรารอบอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็คันนี้ เป็นรถระดับเดียวป้ายแดงเลขไมล์อยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กว่าโลเป็นรถที่โอเคเลยสภาพสวยเลยนะครับใครที่กำลังตามหาอยู่เนี่ยก็ลองดูคลิปนี้นะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กด้วยนะครับเอามาดูใกล้ๆเลยนี่ครับสีขาวแบบนี้โฉมหน้าตัวนี้เห็นไหมมันจะเป็นโฉมหน้าตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับหรือว่าตัวตัวโฉมหน้าใหม่ๆซึ่งไฟหน้าระบบไฟหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของระบบพวก แอล อี ดี แล้วนะครับแล้วก็ไฟมันเป็นเป็นแบบโคมโปรเจคเตอร์นะครับแต่ว่าพวก ไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยอะไรพวกนี้มันจะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนอยู่นะครับหรือว่าถ้าใครคิดภาพไม่ออกก็คือหลอดไส้แหละก็ maintenance ค่อนข้างถูกนะครับด้านหน้าประมาณนี้นะครับของเดิมกว่าทุกชิ้นนะตัวนี้เป็นตัว S นะครับซึ่งเป็นตัว S S และบวกอ่ะนะครับมันก็จะไม่มีไฟตัดหมอกมาส่วนถัดมานะครับด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็ก Honda ตรงรุ่นนะครับตัวนี้ Honda เลยนะครับสเปคยางอยู่ที่หนึ่งเก้าห้านะครับแก้มยางหกสิบแล้วก็ตัวนี้เป็นขอบสิบห้าคือขอบโรงงานเลยสิบห้านะครับแต่ว่าใครอยากจะเอาไปต่อยอดอะไรพวกนี้นะครับก็เรียนเชิญเลย อ่ะมาดูด้านในกันนิดนึงเดี๋ยวผมเข้าไปสตาร์ทให้ดูนะครับแผ่นเพจเห็นไหม แผ่นเพจของแท้นะครับจากโรงงานเลย ซึ่ง พูดเลยนะครับเพื่อนๆคันนี้มาสภาพดีมากกริบเลยนะเพราะว่าทางร้านจะค่อนข้างคัดรถนิดนึงนะครับ push start นะครับทำงานร่วมกับกุญแจ สิ่งที่ตัว S มีก็คือเอ่อ ไม่มีดีกว่านะครับ ก็มีเรื่องของระบบปรับพับไฟฟ้านะครับจะต้องเป็นพับมืออยู่ นะสิ่งที่มันยังไม่มีขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงนะครับพวงมาลัยได้เป็น multifunction เรียบร้อย นะครับ multifunction ก็จะเป็นพวก entertain ต่างๆบวกลบ แล้วก็ปุ่มรับสายวางสายประมาณนั้นนะครับแล้วก็สภาพสวยมากเห็นไหม เอส อาร์ เอส Airbag มีให้เรียบร้อยนะครับที่พวงมาลัย ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นไมล์แท้ เนาะตัวนี้แล้วก็เครื่องเล่นนะครับเหมือนกันนะครับ เครื่องเล่นใช้งานได้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้เป็นทัชสกรีนนะครับอ่าเดี๋ยวผมปิดแล้วเปิดใหม่นะครับให้เป็น เอฟ เอ็ม อ่านี่ เอ็ม โอ้โหเพลงอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน แล้วก็มี iPod Bluetooth นะครับมีพร้อมหมดเลยโอเคเรื่องของแอร์นะครับคือตัวแสดงผลเนี่ยจะเป็นพวกดิจิตอลละ นะเป็นแสงไฟดิจิตอลออกมา แล้วก็มีโหมดต่างๆนะครับปรับเซตได้เลยแล้วก็แรงลมดูครับแรงมากเห็นไหมสวยเลยอ่ะคันนี้แทบจะไม่ค่อยมีตำหนินะครับเกียร์ออโต้นะถุงเกียร์โอเคเลย Econ Mode มีให้ แล้วก็ off นะครับ auto ประมาณแบบปิดเปิดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เบรกมือโอเคตัวนี้มันปกติอยู่แล้ว นะ เบาะก็จะเป็นเบาะแบบเอ่อไม่ใช่เบาะหนังนะครับจะเป็นเบาะผ้าแบบทรงสปอร์ตนิดนึงนะเรื่องของตัวพวกนี้นะครับพลาสติกโรงงานยังอยู่นะครับมีรอยเจิมอยู่ทางด้านขวาด้านซ้ายมีไหมด้านซ้ายยังไม่มีนะครับวันนี้ของเดิมโรงงานอยู่ นะครับประมาณนี้เนาะสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมเร่งอัตรารอบที่หนึ่งนะเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ turbo เร่งเป็นไงอ่า สี่พัน รอบโอเคนะส่วนส่วน คือส่วนของ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยมันจะถ้าเป็นค่าโรงงานนะครับมันจะเร่งได้ประมาณ สี่พัน รอบนะครับจะล็อกรอบอยู่ประมาณนี้นะครับต่อให้คุณเหยียบมิดขนาดไหนนะครับจะอยู่ที่ สี่พัน รอบ นะโอเคอันนี้มันเป็นเซตโรงงานนะครับ ต่อมา ดูด้านหลังกันนะครับตัวนี้แฮชแบ็กเนาะ โอ้ ด้านหลังก็ไม่ได้แคบนะ เรื่องของพวก headroom อ่ะก็ยังเหลือนะครับผมสูงร้อยประมาณหกสิบกว่าๆนะครับก็ยังก็ยังเหลือประมาณหนึ่งกำปั้นนิดๆแล้วก็ legroom หรือพื้นที่ clearance เนี่ยมันก็ยังมีให้เหลือเห็นปะลองดูดิผมยืดขาได้สบายเลย เออแฮชแบ็กห้าประตูนี้คือก็ตอบโจทย์เลยนะครับไปดูด้านหลังสุดเลย มาดู หลังสุดครับ พื้นที่จัดเก็บของนะก่อนที่จะไปนะครับด้านนอกมันจะมีไฟเบรกตัวที่สามฟิล์มติดให้ใหม่ไลฟ้ามีมาให้เรียบร้อยที่ปัดน้ำฝนเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ตอนวันรับรถนะครับไฟหลังไฟเบรก แอล อี ดี แล้ว นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์หลังสองจุด ไฟทับทิมประมาณนั้นแล้วก็ของเดิมโรงงานยังอยู่นะครับพวกถาดรองอะไรพวกนี้นะครับยังอยู่ อ่าด้านล่างก็จะเป็นพวกเอ่อ อุปกรณ์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับรถคันนี้เอ๊ะประมาณนั้นเลย นะในส่วนของเบาะนะครับวิธีพับพับกดอย่างนี้เห็นไหม มันก็พับลงไป นะครับเดี๋ยวผมยังไม่พับแล้วกันเนาะทีนี้เราไปดูหน้าเครื่องยนต์กันว่า หนึ่งจุดศูนย์ เครื่องมันจะใหญ่หรือเปล่าหรือเครื่องมันจะเล็กหรือเสียงดังหรือเปล่านะครับอยากให้มาดู อยากให้มาลองดูกัน อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ระวังนะ อ่ะมาลองดูกันนะครับหน้าเครื่องยนต์ว่ามันจะเป็นยังไง ผมเปิดให้ดูก่อน อ่ะมาลองดู นี่ครับหน้าเครื่องยนต์คือความดังนะครับ เพราะความรู้สึกผมนะไม่ค่อยมี นะครับของเดิมกันหมดนะครับตรงนี้ นี่เลยเดิมกันหมดนะครับสีสวยทำสวยเลย นะครับมันก็จะมีแบบ นิดๆหน่อยๆนะตำหนินิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เยอะมาก ดูครับคือด้านเครื่องนี้คือปกติเลยนะก็เหมาะสำหรับรถที่ วิ่งอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กว่าโล อ่า คือคันนี้นะครับถ้าเป็นกล่องเดิมเนี่ย มันจะล็อกรอบที่ สี่พัน รอบ นะถ้าเกิดว่าจูนมาแล้วอะไรเงี้ยรอบอาจจะเปิดขึ้นนะครับแต่ว่าก็เนาะ ก็นิยมของเดิมนะครับกล่องเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลย นะคันนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับดูครับ City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับแค่นั้นพอเนาะผ่อนอยู่ต่อเดือนเท่าไหร่ แปดพัน กว่าๆนะครับ แปดเก้าพัน นะประมาณเรทนี้ แล้วก็ค่าบริการเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับพวกค่าบริการจัดค่าบริการโอนอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับแล้วก็ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับดูรีวิวผมอยู่นะส่งฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะแล้วก็อีกสำคัญที่สุดก็คือรับประกันรับประกันก็คือเครื่องยนต์แล้วก็ชุดเกียร์นะครับสูงสุดสิบปีหรือแสนโลเครื่องยนต์ที่สามสิบหกรายการชุดเกียร์ที่สามสิบสามรายการรวมหกสิบเก้ารายการครับ โอเคไหมเพื่อนๆหรือใครอยู่ละแวกลำลูกกานะครับเรียนเชิญที่ร้าน มาริโอ้มอเตอร์ ได้เลยนะครับสามารถทดลองขับได้อยากลองแบบ เขาเรียกว่า feeling ในการขับอย่างเงี้ยทดลองได้นะครับรถจอดที่ลำลูกกาคลองเจ็ด นะโอเคเพื่อน ใครชอบคันนี้นะครับรีบพิมพ์คอมเมนต์มานะเพราะว่าคนก็ทักกันเยอะนะครับผมวันนี้ผมก็มีโอกาสได้มารีวิวละ นะแต่เกิดถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมทดลองขับอะไรเงี้ยรอรีวิวต่อไปนะครับเจอกันใหม่